สวัสดีครับ ครับ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับพุทธคุณพระเครื่องนะครับ ก็วันนี้ มี เหรียญ ดีๆมาฝาก ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวครับ ของหลวงพ่อเกษมเขมโก ครับแห่งสำนักสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับ ครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญรูปทรงแบบเจ้าสัวนะครับอันนี้จะเรียกว่า เจ้าสัวแบบล้านนาก็ได้นะครับเนาะ มาในกล่องเดิมๆเลยนะครับ เจ้าสัวนี่ก็ถ้าปกติถ้าเป็นเจ้าสัวเหรียญดังๆนี่ก็จะเป็น เหรียญของเจ้าสัวของหลวงปู่บุญหลวงปู่บุญอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ครับ ก็อันนี้เป็นเจ้าสัวล้านนานะครับ อยู่ในกล่องเดิมๆซึ่งกล่องก็ เขี้ยวหักเรียบร้อยนะครับผมเอา เทปกาวมา แปะไว้ กลัวว่า ฝาจะหลุดออกจากกันนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูเหรียญเลยนะครับเนาะกล่องเก็บกล่องเก็บไว้ก่อน ครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงครับของ หลวงพ่อเกษมนะครับเป็นทรงเจ้าสัวนะครับ ครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเนี่ยองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ สร้างปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับ อันนี้เนื้อทองแดงครับ ก็ เจ้าสัวเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ก็คือถ้า สมมุติว่าพูดถึงเจ้าสัวดังๆของในประเทศไทยเนี่ยก็ต้องเป็นหลวงปู่บุญเนาะ ครับ ซึ่ง ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเหรียญลักษณะแบบนี้ครับ ชื่อจริงๆเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ชื่อไม่ได้ตั้งว่าเป็นเหรียญเจ้าสัวตั้งแต่แรกนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญ เหรียญหล่อซุ้มกระจังนะครับถ้าเป็นเหรียญหลวงปู่บุญเนี่ย ถ้าเป็นทรงแบบนี้แรกๆที่ของหลวงปู่บุญที่ดังๆเนี่ยจะเป็นเหรียญหล่อซุ้มกระจังแต่ว่า เนื่องจากว่า ในตอนนั้นเนี่ยมี ผู้คนที่มาร่วมทำบุญหรือว่าร่วมบูชาเหรียญของหลวงปู่บุญ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่มีฐานะซะเป็นส่วนใหญ่ก็เลยเรียกว่า เหรียญเจ้าสัวนะครับซึ่งเรียกผู้ที่มา บูชา เหรียญหลวงปู่บุญช่วงนั้นนะครับเหรียญซุ้มกระจังเหรียญหล่อซุ้มกระจังนะครับ ก็เลยติดว่าถ้าเป็นทรงแบบนี้เนี่ย ก็เลยจะเรียกเป็นเหรียญเจ้าสัวกันนะครับเนาะ ซึ่ง ทาง หลวงพ่อเกษมก็ได้อนุญาตให้จัดสร้างขึ้นนะครับ ลักษณะก็เป็นเหรียญหล่อเหรียญเจ้าสัวนะครับเนาะ ครับ สร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับก็ตามประวัติก็คือ ค่อนข้างพิธีก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ หลวงพ่อเปิ่นบางพระเนี่ย ได้เมตตาเททองหล่อชนวน ให้ด้วยนะครับหล่อชนวนเหรียญเจ้าสัว ลาภผลพูลทวีครับในพิธีด้วยครับแล้วก็ มีเกจิคณาจารย์หลายองค์จานแผ่นทองคำแผ่นเงินแผ่นทองแดงให้ด้วยนะครับ และก็ที่สำคัญหลวงพ่อเกษมเขมโก เมตตาแผ่ อธิษฐานจิตให้ถึงสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็วันที่ สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพญาวันของทางเหนือนะครับ วันพญาวันก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ ของ ล้านนาไทยนะครับ อีกวันหนึ่งที่หลวงพ่อเกษม แผ่เมตตาให้ก็คือวันวิสาขบูชา วันที่ สิบหก พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เช่นเดียวกันนะครับถัดจากนั้นประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นะครับ ครับ ก็อันนี้เอาเหรียญมาฝากพี่ๆกันนะครับ ก็โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยพูดถึงประวัติของหลวงพ่อเกษมเขมโกสักนิดหนึ่งนะครับเท่าที่ ทราบนะครับก็หลวงพ่อเกษมเนี่ย ท่านเกิดในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับเกิดในปีชวด ปีชวดคือปีหนูนะครับ เป็นลูกของเจ้าน้อยหนูนาลำปางนะครับก็สังเกตว่า ด้วยด้วยความที่ท่านเนี่ยมี อะไรที่ผูกพันกับหนูอยู่นะครับดังนั้นเนี่ย บรรดาเหรียญหรือว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเนี่ย ก็มักจะมี หนูเป็นสัญลักษณ์นะครับเนาะครับมีหลายองค์เลยนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าผม มีเวลาก็จะไปค้นหามาให้ดูนะครับ ครับ ก็ โอเคกลับมาที่ประวัติหลวงพ่อเกษมอีกทีนึงก็คือเป็นลูกของเจ้าน้อยหนูณลำปางเนาะก็เป็นหลานหรือว่าเป็น ปนัดดาของเจ้าบุญยวาท วงมานิตเจ้าหลวงผู้ปกครองนครลำปางองค์สุดท้ายนะครับ ครับก็ถ้าใครไปลำปางนี่ก็จะ เห็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งชื่อโรงเรียนบุญยวาทนะครับนะที่ก็เป็นชื่อของ เจ้าหลวงองค์สุดท้ายของลำปางนะครับ ก็ปฏิปทาประวัติ การปฏิบัติของหลวงพ่อเกษมก็เป็นที่โด่งดังกันมากนะครับถึงแม้ว่า ท่านจะ บวชอยู่ในสังกัดมหานิกายนะครับ แต่ว่าการปฏิบัติของท่านนี้ก็ปฏิบัติวัดธุดงค์แบบพระกรรมฐาน สาย ธรรมยุตนะครับ โดยที่เด่นๆก็คือท่าน พักอยู่ที่สุสานนะครับก็คือสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนี่เองนะครับ ครับก็ มี มีความเขาเรียกอะไรมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ การถือวัดปฏิบัติ เช่น ไม่นอนอย่างเงี้ยนะครับนะไม่นอนแล้วก็มีการไม่อาบน้ำเป็นต้นนะครับเรื่องการไม่อาบน้ำนี่เป็นเรื่องเล่าขานกันมากเลยทีเดียวนะครับ ก็มีประวัติเล่าขานมาจากทางคนสนิทนะครับซึ่งชื่อว่า ดาบดาบหมานนะครับหรือว่า ร้อยตำรวจตรีสมานนะครับบัวสมบัตินะครับ ซึ่งเป็นนายตำรวจสังกัดนครบาลนะครับที่ได้ไปถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของของท่านนะครับ ก็หลวงพ่อเกษมก็เรียก ด้วยความสนิทว่าดาบหมานนะครับ ครับ ก็มีครั้งหนึ่งเนี่ยใกล้เทศกาลสงกรานต์ปีสามห้าซึ่งก็น่าจะใกล้กับช่วงเวลาที่ปลุกเสกเหรียญนี้แหละครับครับ หลวงพ่อเกษมก็เอ่ยปากกับดาบสมานว่าไม่ได้อาบน้ำมาแล้วยี่สิบปีแล้วครับ ก็ ดาบหมานนี่ก็ขออาสาอาบให้นะครับ ท่านก็อนุญาตให้อาบนะซึ่งโอ้โหเป็น เรียกว่ามีบุญมากๆเลยนะครับที่มีโอกาสได้อาบน้ำให้หลวงพ่อเกษม เป็นคนแรกในรอบยี่สิบปีนะครับ ซึ่งดาบสมานเนี่ยก็ได้ เล่าให้ผู้ที่ ใกล้ชิดฟังทีหลังว่าปรากฏว่า แทนที่คนที่ไม่อาบน้ำเนี่ยยี่สิบปีแทนที่จะมีกลิ่น กลิ่นกลิ่นไม่ดีกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับแล้วก็ ผิวพรรณนี่น่าจะ มีแต่เหงื่อมีแต่ขี้ไคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนพวกเราถ้า แค่ไม่อาบน้ำวันหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าก็จะกลิ่นน่าจะรุนแรงแล้วนะครับแต่นี่หลวงพ่อเกษม ไม่อาบน้ำยี่สิบปีนะครับ แต่ว่าดาบหมานบอกกลิ่นนี่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับแล้วก็ผิวพรรณ สะอาดผุดผ่องนะครับ พอหลังจากนั้นมา เวลาดาบหมานขึ้นไปกราบนมัสการท่านหรือว่าไปขับรถรับใช้ท่านอะไรเงี้ย แค่จอดรถ ตรงลานวัดเนี่ยหลวงพ่อเกษมก็ ไม่ไม่ไม่ได้ยินไม่ไม่รู้นะก็คือไม่โทษที ไม่ได้ชะโงกหน้ามา แต่ว่าสามารถบอกกับญาติโยมที่อยู่ใกล้ๆได้ว่า ให้เตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วนะครับนั่นหมายความว่าท่านรู้ด้วย วาระจิตนะครับว่าดาบสมานมาถึงแล้ว อาจจะมาอาบน้ำให้ท่านแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็หลวงพ่อเกษมก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ก็ไหนๆก็พูดถึง การให้โชคให้ลาภนะครับประกอบกับ เหรียญที่ถืออยู่นี้ก็เป็นเหรียญเจ้าสัวอยู่ด้วยนะครับก็ จะเล่าเรื่องประสบการณ์การให้หวยของหลวงพ่อเกษมด้วยนะครับเผื่อ หลายๆท่านเกิดสนใจนะครับ ครับเรื่องก็มีอยู่ว่า ครั้งหนึ่งนะครับเจ้าประเวศณลำปางนะครับ ได้เอารถเบนซ์มารับหลวงพ่อเกษมไปทำบุญ ที่บ้านของตนเองนะครับ พอเสร็จจากการทำบุญเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพาหลวงพ่อเกษมมาส่งที่วัดนะครับปรากฏว่า หลวงพ่อเกษมบอกไม่ไป จะนั่งรถของดาบสมานจะนั่งรถของดาบหมานว่างั้นนะครับ แต่ทีนี้ดาบหมานไม่ได้ไปด้วยในวันนั้นนะครับทีนี้ญาติโยมก็เลยจำเป็นต้องเรียกโทรเรียกดาบหมานมานะครับ ดาบสมานก็เอารถของตัวเองมารับซึ่งเป็นรถ Honda Civic นะครับ คือแทนที่จะนั่งรถเบนซ์เนี่ยท่านไม่นั่งท่านนั่ง Honda Civic แทนนะครับ ก็มี เอ่อ เรื่องเล่าว่าท่านระหว่างทางที่ กลับเนี่ยครับนั่งรถไปกับดาบหมานเนี่ยท่านก็หลับตา ภาวนาไปตลอดทางนะครับ ทีนี้ก่อนจะลงจากรถพอจะถึงวัดแล้วเนี่ยจะลงจากรถท่านก็ เอามือล้วงในถุงขนมปังนะครับ แล้วก็ออกมาภาวนา นะครับแล้วก็ถามดาบสมานว่ามีตำรวจทหารมา มารอกันกี่คนอะไรเงี้ยนะครับเพราะปกติเนี่ยตำรวจทหารจะศรัทธาหลวงพ่อเกษมมากในในยุคนั้นนะครับ ก็ดาบสมานยังไม่ทันตอบนะครับท่านก็บอกว่า ให้เอา ขนมปังนี้นะครับไปแจกทหาร สี่อัน แจกชาวบ้านสามอัน แล้วก็แจกเด็กๆสองอันนะครับ ดาบสมานก็ ก็รับ ขนมปังไปแจก ตามที่หลวงพ่อบอกไว้นะครับพอแจกเสร็จก็กลับเข้าที่พักนะครับปรากฏว่าพวกแม่ค้าก็มา ถามว่า หลวงพ่อท่านให้ดาบหมานเอา ขนมไปให้กี่ชิ้นอะไรเงี้ยก็ถาม ดาบหมานก็เล่าให้ฟังตามที่หลวงพ่อสั่งดาบหมานก็ ชาวบ้านนะครับแม่ค้าก็บอกว่าโอ้หลวงพ่อให้หวยแล้วล่ะอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ดาบแกก็ ไปซื้อเลขนะครับก็ไปซื้อเลขสามตัวบนนะครับ เลขก็ตามที่หลวงพ่อได้ได้บอกเลยครับ ก็คือตามจำนวนขนมปังที่แจกนะครับ สี่ สาม สองนะครับปรากฏว่า เลขก็ออกสามตัวตรงๆเลยครับปรากฏว่าได้เงินมา เก้าแสน บาทนะครับ ก็ ท่านก็เอาถวายหลวงพ่อไป หนึ่งแสน แล้วก็แจกจ่ายทำบุญไปนะครับอันนี้ก็เป็น ประวัตินะครับเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับนักบุญแห่งล้านนาไทยนะครับ เอามาประกอบกับ วัตถุมงคลเหรียญเจ้าสัวเหรียญนี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านคงจะ ชื่นชอบนะครับในเรื่องแล้วก็พระที่ผมนำมา ฝากในวันนี้นะครับก็ ฝากทุกท่านติดตาม ช่องไว้ด้วยนะครับเผื่อว่าวันหลังผมจะได้ นำพระเครื่องแล้วก็เรื่องราวดีๆมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับแล้วก็โอกาสนี้ก็ขอ อำนาจของเหรียญเจ้าสัวแล้วก็อำนาจของบุญบารมีหลวงพ่อเกษมเขมโกครับขอให้ทุกท่าน ที่รับชมคลิปนี้นะครับ ได้เป็นเจ้าสัวกันทุกๆคน ด้วยเทอญครับผมครับสวัสดีครับขอบคุณครับ